เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ยมันน่ากลัวจังเลยอะ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา อ่ะมาเสร็จแล้วโฟกัสเสร็จยัง
เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ฟิล์ม
โอเคเสร็จก็ดีแล้วโฟกัสงั้นเดี๋ยวเรามานั่งพักกันก่อนดีกว่านี่
ไปเลยพี่ฟิล์ม
เอานี่มาปูอุ้ย อ่ะ
ตรงนี้เลยใช่ไหม
เธอไป
ตรงกลาง
โอ้ยอ่ะ
นั่งพัก
นี่โฟกัสเดี๋ยวคืนนี้นะเรามาพักแรมกันที่นี่ดีกว่า
โอเคได้เลยพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
บรรยากาศดีมากนะ
ใช่ดูสิดาวเต็มฟ้าเลยอะ
ใช่โอ้โหวิวับแสบตาเลยเนี่ยมันก็เกินไป
<laughs>
เฮ้ยบรรยากาศดีเนี่ย
อากาศเย็นมากเลยพี่ฟิล์มเนาะ
ใช่ยุงไม่มีสักตัวเลยนะ
ไม่มีสักตัวเลย เนาะ
ไอ้นี่คันขาเฉย
อ๋อโฟกัสก็คันเหมือนกัน พี่ฟิล์มแต่ว่าเรามาพักกันคืนนี้เรายังไม่มีอาหารเลยนะพี่ฟิล์ม
อาหารเหรอ
พี่
มีฟิล์มเตรียมมา
ไหนพี่ฟิล์มไหนไหนเตรียมมาไหน
ดูในเต็นท์ก่อนเตรียมมาเนี่ย
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
ในเต็นท์ฟิล์มเนี่ยเอ้า
อ่ะ
ในเต็นท์ไม่มีอะไรเลย
เอ้าแล้วพี่ฟิล์มบอกเตรียมมาไง
ไม่มีอะไรเลยโฟกัส
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าฟิล์มลืมเอามา
เฮ้ย จริงเหรอพี่ฟิล์มจะทำยังไงดีจะมีอะไรกินไหมเนี่ยถ้าเกิดไม่มีอะไรกินนะเราต้องหิวตายแน่ๆเลยพี่ฟิล์ม
ทำไงดีเนี่ย ทำไงดีอะงั้นเราก็คงต้องกินยุงแถวเนี้ย
ฮะยุง
เราเลยไม่ได้กิน
กินแล้วบินได้เลยอะ
ทำไงดีอะ ทำไงดีเนี่ย งั้นเราลอง
เฮ้ย พี่ฟิล์ม
ว่าไง
โฟกัสคิดออกแล้วงั้นโฟกัสว่านะเราอะลองแบบว่าปั่นจักรยานไปแถวๆนี้ไหมเผื่อมีอาหารอยู่
กำลังจะพูดเลยเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้โหใจเราตรงกันจริงๆเลย
ไป
ไปกันไปกันมาแล้วพี่ฟิล์ม
ไปขี่โฟกัสไป
โอเค พี่ฟิล์ม
ไปเร็วโอ้โหกัสไม่แข็งแรงไงเนี่ย ตัวเล็กนิดเดียวกินอาหารเยอะๆไหมโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโฟกัส
ดันเองเนี่ย
โอเคโอเค
ไปต่อ
เฮ้ยพี่ฟิล์มดูนี่สิ
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่พี่ฟิล์มทำไมต้นไม้นี้ของกินเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อุ้ยนั่นสิโฟกัสพิมพ์ว่านะต้องเป็นต้นไม้วิเศษแน่ๆเลย
พี่ฟิล์มเฮ้ยพี่ฟิล์มอย่างนี้คืนนี้เราก็มีของกินแล้วก็รอดแล้วสิ
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะเฮ้ยงั้นเราลองเก็บไหม
ได้พี่ฟิล์ม
นี่
ผลไม้
มะปราง
แล้วก็มีนี่ช็อกโกแลตแล้วก็นี่พี่ฟิล์ม
มันแกะง่ายมากเลย โอ้ my god นี่ หุยนี่แล้วก็มีของกินแล้ว
เฮ้ยเราก็รอดแล้วพี่ฟิล์มเฮ้ย
หุย โอ้ เฮ้ย
มีแก้วมังกรด้วยพี่ฟิล์ม
โอ้ นี่โฟกัสรู้ไหมถ้าเกิดเราเก็บให้ครบ7ลูกเราจะขอพรได้
เฮ้ย
นั่นมันลูกแก้วมังกรไม่เคยดูดราก้อนบอลโอ้โห แต่คงไม่ get เพื่อน get ไหมเนี่ยลองคอมเมนต์มาหน่อย
มีอันนี้ด้วย
แห้งยัง
โอเค
โอ้ยเก็บมาหมดต้นเลยโอ้โห เหลือไหมเนี่ยไม่มีเหลือแล้วโอ้
เฮ้ยนี่พี่อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
ฮะ ลองกินดูโฟกัส นี่มาเรียงไว้ก่อน
ว้าวสุดยอดเลยพี่ฟิล์ม
เฮ้ยใช้ได้เนี่ย ฟิล์มว่านะก็น่าจะพออิ่มมาโฟกัส อ่ะฮะ
พี่ฟิล์ม ไปปรากฏว่าเราอะกลับไปที่เต็นท์ของเราดีกว่า
เดี๋ยวโฟกัส
อะไร
เดี๋ยวฟิล์มเสียสละขี่ไปเองเดี๋ยวโฟกัสวิ่งตามนะ
เฮ้ยเดี๋ยวโฟกัสเสียสละขี่ไปเอง
ไม่เป็นไร
พี่ฟิล์ม
เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องฮะ
เอ้าโฟกัส
ก็บอกให้วิ่งตามไง
โฟกัสไม่อยากวิ่งอะพี่ฟิล์มเอ้าพี่ฟิล์ม ฮะอะไรเนี่ยตอนมาให้เราขี่ตอนกลับให้เราวิ่งเฮ้ยพี่ฟิล์มเราโฟกัส
ใช่มาถึงแล้วแคมป์ของเรา
พี่ฟิล์ม
โอ้
พี่ฟิล์ม
เป็นไรเหนื่อยโฟกัส
มาโอ้พี่ฟิล์มโฟกัสวิ่งตั้งแต่ตรงนู้น มาถึงตรงนี้เนี่ย
นิดเดียวเองเร็วครับเร็วเอาของมาไว้ตรงนี้เร็ว
โอ้ นิดเดียวพี่ฟิล์มก็ปั่นจักรยานมามันก็แป๊บเดียวไงแต่โฟกัสวิ่งมานานมากเลย
เร็วช่วยยกของ
ยกเองเลยพี่โฟกัสไม่ช่วยยกหรอก
โอ้ย โอ้
ช่วยก็ได้ช่วยก็ได้ช่วยก็ได้
โอ้ โหมาแล้ว โอ้ยมีทำอันนี้หลุดหมดเลยเนี่ย โอ้ยมีขนมมีกล้วยด้วย
โอ
มีช็อกโก้แลตผลไม้ โฟกัสพิมพ์ว่านะแค่นี้พวกเราก็พออิ่มแล้ว
ไม่เป็นงานปกติว่าเรามากินกันเลยดีกว่า
อร่อยอร่อยไหม
อร่อย ยังไม่ได้กินเลย นี่
ช็อกโกแลตแท่ง
อร่อยอ่ะ
อิ่มไหมโฟกัส
จะเป็นอิ่มมากๆเลยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อนะว่าแค่นี้เราก็อิ่มแล้วอ่ะ เฮ้ย โฟกัส
ฮะ
เกิดเรากินเสร็จเดี๋ยวเราก็นอนใช่ไหม ฟิล์มว่านะเรายังนอนไม่ได้
ทำไมพี่ฟิล์ม
ฟิล์มได้ข่าวมาว่าแถวเนี้ยช่วงนี้เลยนะซอมบี้อ่ะมันเยอะมากเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ ต้องระวังนะ
เสียงซอมบี้หมาหรือเปล่า
ไม่รู้โฟกัส แต่ฟิล์มว่าเราคงต้องป้องกันตัวไว้หน่อยอ่ะเราได้ทำกับดักไว้นะ
แล้วทำยังไงพี่ฟิล์ม
ฟิล์มว่าฟิล์มจะทำเป็นสัญญาณเตือนภัยโฟกัส
สัญญาณเตือนภัยแล้วทำยังไงพี่ฟิล์ม
ก็เอาเชือกมาแล้วก็เอากระป๋องมาโฟกัสถ้าเกิดว่ามีใครเดินเตะอย่างเงี้ยกระป๋องก็จะดังใช่ไหม
อ่ะ แล้วเราก็จะได้ยินแล้วเราก็จะได้ออกมาดูใช่ไหมพี่ฟิล์ม
ถูกแต้ง
เฮ้ยถูกต้องเฮ้ย
ถูกมากต้องโฟกัส
ถูกต้องมาก
งั้น เราเริ่มเลย
โอเคพี่ฟิล์ม
ไปหาอุปกรณ์กัน
หาอุปกรณ์อะไรโฟกัสอะ
ไป ช่วยกันหาไง ไป
ครับไป พี่ฟิล์มแล้วว่าแต่วิธีเนี้ยมันจะได้ผลเหรอพี่ฟิล์ม
ได้ผลตีโฟกัสนี่ดู
ได้ผล นะ
นี่มีคนเดินมานะ
อ่ะฮะ
เห็นไหม
เฮ้ยแต่แบบมีซอมบี้เดินมาใช่ไหมแล้วพอเวลาซอมบี้มันโดนอะไรเงี้ยปุ๊บ เราจะได้ยินเสียงใช่ไหมพี่ฟิล์ม
ใช่แล้วก็จะได้ออกมาหนีทัน
เอ
<laughs> เออ
อ
นี่
โอเคพี่ฟิล์มดีเลยงั้นโฟกัสว่านะเราอะรีบไปนอนกันดีกว่าพี่ฟิล์ม
พอได้เนี่ย โอเคทีนี้เราก็หายห่วงกันนะโฟกัส
เย้
ระวังซอมบี้เด้อ
เย้ ว้าว เจอกันนะพี่ฟิล์ม เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ยมันน่ากลัวจังเลยอะไม่กล้านอนคนเดียวเลยอะเอาไงดีอะ เฮ้ยงั้นขอไปนั่งกับพี่ฟิล์มแล้วกัน พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม
ฮะ
อยู่ไหนอะ
ไง
พี่ฟิล์มก็ขอนอน
ว่าไงโฟกัส
พี่ฟิล์ม
ว่าไง
โฟกัสขอนอนด้วยได้ไหมพี่ฟิล์มมันไม่เมื่อกี้มันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้พี่ฟิล์มน่ากลัวมากเลยอะ
งั้นรีบเข้ามารีบเข้ามา ปิดเต็นท์ดีกว่าโฟกัส
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นมันเสียงสัญญาณที่พี่ฟิล์มทำไว้นี่นาพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
โอ้ยอะไร คนเขาจะหลับจะนอน
ไม่ได้ยินเสียงอะไรไหมเนี่ยเสียงมันเสียงสัญญาณที่พี่ฟิล์มทำไว้เลยอ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่พี่ฟิล์มฟังดิ
กระดิ่งเหรอ เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพี่ฟิล์มซอมบี้มันมาแล้ววะ
ไม่รู้โฟกัสผมว่าเราคงต้องออกไปดูก่อน
ออกไปดูพี่ฟิล์มเราจะออกไปจริงๆเหรอพวกก็ไม่กล้า
ลองดูอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ไม่ใช่ไม่เป็นไรพี่ฟิล์ม
ไม่รู้ไง
จะไปจริงๆเหรอพวกก็ไม่กล้า ไปจริงๆเหรอพี่ฟิล์ม
เฮ้ยโฟกัสนั่นมัน ซอมบี้ ไปกินผมไปกินผมไปกินผมกินน้องผมดีกว่า ทำไงดีอะโฟกัสทำไงดี
ทำไงอะพี่พิม
ซอมบี้กลัวแล้วโฟกัส
กลัวกลัวกลัว
เฮ้ยเขาบอกว่าซอมบี้กลัวกางเขน
กลัว กลัวไม้กางเขนเหรอพี่พิมเฮ้ย
นี่ไง เฮ้ยนี่อย่าเข้ามานะซอมบี้
โอ้โหไม้กางเขนเหรอ โอ้ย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 
เฮ้ย โฟกัสไม่ได้ผลด้วย
เฮ้ยสุดยอดเลยพี่พิมว้าว
โอ้
โอ้ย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 ยุงกัดเต็มไปหมดเลยโอ้ย
เย้
เฮ้ยโฟกัสเดี๋ยวก่อนซอมบี้เขาไม่ได้กลัวกางเขนแต่เขาแค่ยุงกัด ยุงก็กัดพี่เหมือนกันเฮ้ยซอมบี้เข้ามาใกล้แล้วพี่ไปก่อนนะ มานี่เร็วโฟกัสมานี่เร็ว ทำไงดี
อย่าวิ่งกันเร็วตามไม่ทัน
โอ้ย เหนื่อยแล้ว
ไหนก่อนดีเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยเฮ้ยคิดออกแล้ว โฟกัสจะมีน้ำแดงอยู่
น้ำแดง
ซอมบี้เขาอาจจะชอบน้ำแดงก็ได้
น้ำแดงเราพี่พิมแล้วน้ำแดงอยู่ตรงไหนอะ
เต็นท์ฟิล์ม
เอ้า
เฮ้ยซอมบี้มา
พี่ไปหยิบเลยไปยื้อไว้ไปยื้อไว้ ไปหยิบเลย
นี่ไงน้ำแดง น้ำแดงล่อซอมบี้
จะรอซอมบี้นะ
นี่ไง เฮ้ย เฮ้ยไม่ให้เฮ้ยเฮ้ยไม่ให้เฮ้ยเฮ้ยไม่ให้เฮ้ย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 ซอมบี้ได้แล้วไม่ได้เอามา
โอ้ย เอามา
เฮ้ยผมว่านะต้องเอาน้ำแดงเข้าไปในเต็นท์
โอเค
นี่น้ำแดงเข้าไปในเต็นท์แล้วนู่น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  ชัดปิดเต็นท์เลย โฟกัสรอไว้ก่อนนะพี่ขอหนีก่อนได้ไหม
ด้วย
ฮะ โฟกัสรอไว้ตอนไม่จะออกมาแล้ว เฮ้ยที่เราจะมาพักแรมแต่เกิดมีซอมบี้ขึ้นมาหนีเร็วโฟกัส
ไปไหนกันแล้ว
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน